เมาส์หน่อยนะคะ เมื่อกี้มีคนเข้ามาตรวจตั๋ว ตอนแรกนางเดินเข้ามาใกล้ๆเราคิดว่า เอ๊ะ เดินมาทำไม ร้านขอดูตั๋วเรา คนนั่งเป็นสิบ ไม่ขอ ขอดูตั๋วคนเดียว สงสัยเราน่าสงสัย Sommer ของเยอรมันนะคะ ตอนนี้ อากาศป่วงมาก ฝนตกอีกแล้ว เมื่อกี้บนรถบัสใช่ไหม อีเจ้าหน้าที่ เจ้าหน้าที่เขามาตรวจตั๋วเนาะ ปกติไม่เคยเจอนะบนรถบัสที่แบบว่าเจ้าหน้าที่มาตรวจตั๋วครั้งนี้ครั้งแรก แล้วก็มีคนนั่งอยู่เยอะมาก แล้วก็แล้วก็แต่เขาก็เดินมาหาเราคนเดียว แล้วก็มาถามหา ticket ticket แล้วก็อ่ะแล้วคนข้างหน้าไม่ตรวจเหรอทำไมตรวจเราคนเดียวอ่ะ มันสามารถคิดได้สองมุมนะ ถ้าเกิดมองไม่ดีเลยก็คือ คนอื่นคนเยอรมันไงอีนี่เอเชีย อีนี่ดูน่าสงสัย ต้องไปตรวจนางนะคงไม่มีตั๋วหรอก แต่ถ้าเกิดมองอีกมุมนะคะ เป็นมุมดีๆ เราหน้าตาสวยไง เราเป็นสาวเอเชีย ที่ดูน่าสนใจ แล้วเขาก็อยากคุยกับเรา เขาก็เลยเดินมาตรวจตั๋วเราคนเดียว และแน่นอน ฉันก็ต้องคิดอย่างที่สองอยู่แล้ว เพราะมันดูน่าจะเป็นไปได้สุด <laughs> เดี๋ยวถ่ายเดี๋ยวถ่ายฝนตกให้ดู เมื่อกี้เข้าไปร้าน ร้านขายเนื้อ Metzgerei มา ไปถามคนขายว่า อันนี้มันช่วงนี้มันยังเป็นหน้า มันเป็นหน้าอะไร นางบอกว่าหน้าร้อน <laughs> แล้วเขาบอกปีที่แล้วมันเป็นแบบนี้นะ หน้าร้อน โอ้โห น่าจะเมาได้ประมาณนี้ เดี๋ยวขอรีบเดินไปทำงานก่อน ไม่ได้ขยันนะที่มาเช้าเนี่ย หนาว อยู่ข้างนอกไม่ได้เดี๋ยวตุย ไปแล้ว Bis dann.